สวัสดีครับ บ้านใครที่มีเหรียญ50สตางค์เยอะๆนะครับ ลองหยิบขึ้นมาดูปีพ.ศ.เพื่อจะเป็นปีพ.ศ.ที่นักสะสมเขาต้องการ อย่างปีพ.ศ. 2530 อันนั้นมีราคาหลักพันยันหลักหมื่นไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงอันดับที่2กับอันดับที่3นะครับ ว่าจะมีราคาแพงเกินหน้าเหรียญบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูปีพ.ศ.แรกนะครับ ที่เป็นอันดับ2ต่อจากปีพ.ศ. 2530 นะครับ นี่นะครับ ปีพ.ศ. 2534 เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับ2นะครับ ทุกวันนี้ก็มีราคาแพงเกินหน้าเหรียญนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ก็อยู่ที่ 40-50 บาทนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้ก็อยู่ที่ช่วงเศรษฐกิจดีๆนะครับ สูงถึง 400 ถึง 500 บาทเลยนะครับ แต่ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีก็อยู่ที่ 200 ถึง 300 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2534 นะครับจำนวนการผลิตนะครับ 4,660,300 เหรียญนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเล็กๆอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยได้สนใจนะครับ ก็มันก็สูญหายไปมั่งอะไรไปมั่งนะครับ ทุกวันก็หายากนะครับ ถ้าใครเจอนะครับ เก็บไว้ได้หลายเหรียญนะครับ วันหน้ามีราคาสูงแน่นอนนะครับนี่ครับ ด้านหน้าพ่อหลวงร.9ของเรานะครับ ยังสวยอยู่นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับนักสะสมก็ซื้อกันที่สตาร์ทที่ 30 ถึง 50 บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรามีหลายๆเหรียญนะครับ เพราะนี่เป็นอันดับ2นะครับ เหรียญหายากนะครับ เพราะอันดับ1ปีพ.ศ. 2530 อันนั้นมีราคาสูงไปแล้วนะครับ หลักพันยันหลักหมื่นดูตามสภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันดับ3นะครับ ว่าเป็นปีอะไรนี่นะครับ อันดับ3ปีพ.ศ. 2531 นะครับ นี่ก็ค่อนข้างที่ก็ยังเจอได้ง่ายนะครับ แต่ก็เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่3นะครับ ถ้าใครเจอก็เก็บไว้เลยนะครับ รวมไว้ได้หลายเหรียญ100เหรียญ200เหรียญอาจจะมีราคาสูงวันข้างหน้าอาจจะมีราคา10 บาทถึง 20 บาทนะครับ ก็เรามีหลายๆเหรียญก็ขายได้มีราคาเป็นเงินนะครับนี่ถ้าเจอต้องรีบเก็บไว้นะครับ ปีนี้ เพราะว่าเป็นตัวติดอันดับที่3จำนวนการผลิตนะครับ 23,775,000 เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่เราก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เพราะเป็นเหรียญที่ทุกคนลืมนะครับ อาจจะวางทิ้งไว้มั่งอะไรมั่งนะครับ มันก็หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนเหรียญมันก็เหลือน้อยนะครับอันนี้นะครับจำนวนการผลิต 20 กว่าล้านนี้นะครับ ก็เก็บไว้ เพราะว่าถ้าวันหน้ามีราคาแพงเกินหน้าเหรียญ10 บาท 20 บาท เรามีเป็นร้อยเหรียญก็เป็นเงินหลายตังค์นะครับนี่ครับ รูปแบบนะครับ ความสวยงามนะครับ ครับด้านหน้าพ่อหลวงร9ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ เจอต้องรีบเก็บไว้นะครับ แต่เหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับ ที่เขาเจอกันไม่ต้องไปรอเวลานะครับ ก็เป็นพระเศียรตรงนะครับ ก้อยกับหัวหันไปทิศทางเดียวกันนะครับ อันนั้นมีราคาหลักร้อยยันหลักพันนะครับ ถ้าสภาพอย่างนี้ก็คงจะได้สัก300-400นะครับ เพราะว่าสภาพผ่านการใช้แบบนี้นะครับ เป็นปีลึกๆอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ก่อนใช้ก็ลองพลิกซ้ายพลิกขวาดูนะครับ เพื่อจะเป็นพระเศียรตรง อันนั้นมีราคาไม่ต้องรอเวลานะครับ ถ้าเป็นเหรียญปีนี้ปีพ.ศ. 2531 ก็รอเวลาหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าปีพ.ศ. 2534 นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้ามีหลายๆเหรียญนะครับ นักสะสมเขาซื้อกันแล้วนะครับ ในราคาสตาร์ทที่ 30 ถึง 50 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2534 แบบนี้นะครับ ยิ่งปีนี้นะครับ ถ้าไปเจอพระเศียรตรงนะครับ อันนั้นจะมีราคาสูงเลยนะครับ เพราะการผลิตมาน้อยนะครับ ก็ถ้าเป็นพระเศียรตรงก็จะมีราคาสูงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเหรียญปกติแบบนี้นะครับ เจอปีนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2534 แบบนี้ เราก็มีราคา 40 ถึง 50 บาทแล้วนะครับ พอนักสะสมก็ซื้อกันนะครับ นี่นะครับ บ้านใครมีก็ลองหยิบขึ้นมาดูนะครับ